ครับ สวัสดีครับ ผมชญานนท์มินเสนจากบริษัท เจเนอเรชั่น ดิจิตอล เทคโนโลยี นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีเป็นวันที่เราเตรียมเก็บงานกันทั้งหมดนะครับ ก็จะตอนนี้น้องๆเขาทำการ ถ่ายรูปกันอยู่ครับ ถ่ายรูปสินค้า ที่เรากำลังจะส่งให้กับลูกค้านะครับ หลังจากทดสอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการถ่ายรูปสินค้าเก็บไว้ เพื่อที่จะไว้ให้ลูกค้าดูว่าทำการทดสอบแล้ว แล้วก็ให้ลูกค้าท่านอื่นได้เห็นว่าเรามีสินค้าที่ผลิตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ ทดสอบอะไรกันอยู่ครับ อะไรเนี่ย ระวังข้างหน้า มีสาวผมทอง <laughs> เขินนะเนี่ย <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเก็บงานของ ข้างหน้ามีรถเข้าออกนะครับ โปรดลดความเร็ว อันนี้ก็เป็น โปรดเว้นช่องทางให้รถเข้าออก ครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับว่า ให้เขียนข้อความว่าอะไร อันนี้ผมก็จะงงๆเหมือนกัน โปรดเว้นช่องทางให้รถเข้าออก อ๋อ แบ่งเลนหรือเปล่า เงียบกันเป็นแถวเลยครับ <laughs> สวัสดีครับนางแบบ
ไอ้กุมารต้องมีกี้ด้วยนี่นะ
ตอนนี้ทีมงานเราก็ ตั้งกล้องถ่าย อันนี้จะเป็นกล้องใหญ่นะครับ กล้องใหญ่ด้วยครับ แล้วก็คนถ่ายก็ตัวใหญ่ด้วยครับ ครับ เราใส่ใจในการทดสอบงานแล้วเนี่ย เรายังใส่ใจในการเก็บรายละเอียดการถ่ายรูปให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอารูปตรงนี้ ไปขายต่อได้นะครับ ก็คือรูปสวยๆเนี่ยมันก็ช่วยทำให้สินค้าขายง่ายขึ้นครับ พอสินค้าขายง่ายขึ้นลูกค้าก็จะซื้อเรามากขึ้น เป็นธรรมดาครับ น้องๆทุกคนที่มาถ่ายเนี่ย ก็เป็นผู้ผลิตเองทั้งหมดครับ คือ ไม่ใช่แค่สวยนะครับ เก่งด้วย ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ระหว่าง เปิดถ่ายรูปผมลองปรับวอลลุ่มนะครับ อันนี้ก็เปิดค้างไว้เพื่อจะถ่ายรูป มันมีโหมดที่จะปรับกระพริบ อันนี้กระพริบพร้อมกันครับ ปกติถ้าเป็นพวกป้าย ระวังทั้งหลาย ป้ายเขตโรงเรียนลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ก็คือกระพริบล่างบนสลับกันครับ โอเคผมคงไม่รบกวนเวลาการถ่ายรูปแล้ว อันนี้ ตากล้อง มือฉมังของเราครับ
ไม่ใช่มั้ง
เราต้องโค้ดอัพบ่อยๆครับ
นี่ไง เอาพี่จีนยื่นนี้ออกไปหน่อยดิ
ครับผม ก็เห็นถึงการใส่ใจในทุกรายละเอียดของโรงงานเราแล้วนะครับวันนี้ก็ เก็บงานตรงนี้แล้วแล้วก็คงจะหยุดยาวปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ บ๊ายบาย2020เจอกัน2021ครับ โควิดต้องหมดไป บาย One two three action.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายของที่ของเราด้วยนะคะเพราะว่าโซนเฉยแล้วจะชูชูเฉยเฉยอ่ะใจของวานนะคะมาดูแลอย่างดีเลย ชอบ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ด้วยเลยนะได้ละ